สวัสดีครับ ตามคำขอของ Fc นะครับ <laughs> Fc คือหอดโทรมาถามโทรมาหาครับว่าเอออัปเดต แม่ก้อนเงินให้เบิ่งแหน่ว่าเป็นจั่งใดผสมติดถึงบ่ติดนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ มาอัปเดตให้ พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ผมบ่ค่อยว่างครับ บ่ค่อยว่าง ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใด ก็สิมาเว้ารวมๆแหล้วครับ อ่าเว้ารวมๆให้ให้เบิ่งว่าที่ผ่านมาที่บ่ค่อยได้อัปนี่ ควายเป็นจั่งใดแหน่นะครับ สำหรับแม่ก้อนเงินนะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ท้องนะครับ ผสมบ่ทันติดอยู่นะครับ ก็เทิงล้างมดลูกเทิง เฮ็ดว่าแม่นเกือบสิเบิดทุกอย่างแหละครับ ก็ยังบ่ทันได้ติด แต่ล่าสุดนะครับล่าสุดก็คือ อ่า ได้คุยกับ หมอผสมเทียมนะครับปรึกษากัน พอดีผมเพิ่นก็มีอั่นพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ผมก็เลย พอดีว่าอ่า แตงกวานะครับ แตงกวา เพิ่นกลับสัตว์นะครับ หลังจากที่คลอดลูกมาแล้ว กลับสัตว์ ก่อนหน้านี้ก็ผสมเทียมไปเทื่อหนึ่งแล้วครับ แต่มันบ่ติด แต่พอรอบนี้ก็เลยอ่า ได้ผสมโต นะครับ ผสมโตไปวันที่ห้านะครับก็พอดีได้คุยกับเจ้าของเจ้าของเพิ่นเจ้าของพ่อพันธุ์ที่เพิ่นก็เป็นคนอ่าผสมเทียมนำนะครับ เพิ่นก็เลยแนะนำแม่ก้อนเงินนี่ว่าเออลองเอาฮอร์โมนมาใส่ฉีดฮอร์โมนอีกเทื่อหนึ่งเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ยังบ่ทันได้ อ่าซื้อมาฉีดครับ เพราะว่ามันตอนนี้บอกเลยว่า ผมบ่ค่อยมีงบครับ งบประมาณก็โอ้ยเบิดหลายแล้วล่ะครับกับแม่ก้อนเงินนี่ตอนนี้ก็ ค่าใช้จ่ายก็หลายครับ ผมก็เลยเออบ่ทันได้ ซื้อมา ฉีดเบิ่งนะครับ ถ้ามีงบพู้นล่ะครับจั่งค่อยสิฉีดก็ บ่ฟ้าวปานใด ครับบ่ฟ้าวเพราะว่า ปีนี้ก็คลอดออกมาสามตัวนะครับก็เป็นตัวแม่เบิดทุกตัว แตงกวานี่ลูกของแตงกวาก็ประมาณหกเดือน นะครับ ลูกแตงไทยก็ สิเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับอ่า แก้วตานะครับสิเข้าเจ็ดเดือนแล้วพู้นย่างไปแล้วครับพู้นอยู่ไกลๆ นี่ครับ ก็มีแต่ก้อนเงินนี่แหละครับบ่ทันติดอ่าแตงกวาผสมไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องท่าเบิ่งว่าสิผ่านรอบบ่นะครับ คือปัญหาของผมตอนนี้ที่พ้อนอกจากของ ก้อนเงินที่ผสมติดยากเนาะครับ ก็คือหลังจากที่แม่ แม่ๆทั้งหลายที่คลอดออกมานี่ครับ ตอนนี้ก็คือ มันมีปัญหาเรื่องการกลับสัตว์นะครับ เพราะว่า อ่าร่างกายบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับจากที่สังเกตเบิ่ง ค่อนข้างที่จะผอมนะครับก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าการกลับสัตว์บ่ชัดเจนครับ ผมก็ เบิ่งดูอยู่ดอกครับเบิ่งอยู่แต่ว่ามันหั้ง มันบ่ชัดเจนปานใดก็เลย อาจสิอาจสิกลับสัตว์หลายเทื่อแล้วล่ะนะครับแต่ละโตแต่ผม ก็คิดว่ามันบ่ชัดเจนบ่ค่อยอันนี้ปานใดผมก็เลยบ่ได้ผสมนะครับประมาณนั้น แต่ คิดว่าก็ต้องผสมแล้วล่ะครับเพราะว่ามัน มันก็เข้าเจ็ดเดือนแล้วนะครับแก้วตาเข้าเจ็ดเดือนแล้ว มันก็ถือว่าถ้าผสมก็ได้แล้วล่ะครับ แต่ก่อนผสมเดี๋ยวคิดว่าผมจะต้อง บำรุงอีกจักหน่อยนึงซื้อยาบำรุงมา ซื้อยาบำรุงมาฉีดแล้วก็ยาถ่ายพยาธิอีกจักรอบนึงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ฉีดยาถ่ายพยาธิไปแล้วกับยาบำรุงก็ฉีดไปแล้วล่ะนะครับแต่มันก็ยังบ่ทันดีขึ้นเพราะว่าช่วงนี้มันก็บ่ได้กินเต็มที่ปานใดเพราะว่า มันเป็นช่วงหน้าฝนก็ หญ้า อาจสิได้ตัดก็ตัดอยู่ดอกครับแต่ว่ามันหั้ง บางเทื่อมันก็บางมื้อมันก็ตัดบ่ได้มื้อใดฝนตกก็บ่ได้ตัดก็ได้กินเฟืองกินหยังจังซี่นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ควายช่วงนี้มันมันก็จ่อยแหน่ เดี๋ยวอีกจักประมาณเดือนสองเดือนนี่ครับเกี่ยวข้าวแล้วนี่ครับเขากำลัง ก็ก็เริ่มออกฮวงแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวก็อีกบ่กี่เดือนก็ประมาณปลายเดือนหน้าก็ ปลายเดือนหน้าก็น่าจะ เกี่ยวแล้วมั้ง นะครับเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดต้นเดือนสิบสองนี่ครับก็น่าสิ เริ่มเกี่ยวกันแล้วครับก็ ก็จะได้ปล่อยควาย กินหญ้าเต็มที่ละนะครับ ก็คิดว่าน่าจะสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็สิลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดก็คิดว่าสิผสมเทียมนี่แหละเพราะว่าผมซื้อน้ำเชื้อไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนแตงกวานี่ที่ผสมโตก็เพราะว่า ก็อยากได้ลูกนำคือกันอะใจใจหนึ่งก็อยากอยากได้ลูก นำให้มันได้ปีหน้าก็คือช่วงปลายปีหน้าก็ได้คลอดจังซี่นะครับอย่างน้อยก็ให้มันได้จัก โตนะนะครับ อย่างน้อยภายในปีนี้ก็คิดว่าสิให้ได้ผสมได้ เบิดซุโตแล้วล่ะครับ เหลือก้อนทองนี่ครับก้อนทอง เหลือก้อนทองกับอ่าแตงไทยยังบ่ทันได้ผสมนะครับส่วนก้อนเงินนี่คิดว่าต้องหาเงินซื้อฮอร์โมนนะครับ <laughs> งบประมาณหลายครับ ถึงแม้ว่าสิเลี้ยงบ้านๆแบบบ้านๆเราก็ต้องมันก็มีค่าใช้จ่ายครับเพราะว่านี่ขนาดผมเลี้ยงบ้านๆนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆเลย มันก็มีขึ้นค่าผสมค่าซื้อยาซื้อหยังมาฉีดนี่แหละครับขนาดว่าฉีดเองเนาะ ผมก็ฉีดเอง ก็ยัง ยังว่าแหละครับ มันก็มีค่าใช้จ่ายนำนั่นล่ะ ผมก็รายได้ก็บ่มีนะครับเพราะว่าก็บ่ได้เฮ็ดงานประจำเฮ็ดงาน มื้อได้แหน่บ่ได้แหน่มันก็ตามสภาพครับ อ่า นี่ครับลูกเพิ่นชุดนี้สามตัวเป็นพ่อเดียวกันเบิดเลยครับพ่อแก้ววาริน ก็นี่ครับ หกเดือนเจ็ดเดือนนี่ครับไล่กัน ห้าหกเจ็ดนะครับไล่ไปเลยนี่ครับ ให้เบิ่งลูกเพิ่น ผลงานของแม่แต่ละโต ก็สิต่างๆกันล่ะครับแม่ใดงามแน่เพิ่นก็สิให้ลูกดีแน่ นะ นี่ครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ ตัดหญ้าให้กินตอนเช้าครับถ้าตอนแลงถ้ามีเวลาผมก็ตัดครับถ้าฝนบ่ตก ก็ตัดมาให้กินหรือว่ากินเฟืองไปนะครับเฟืองก็ถือว่าปีนี้ก็เหลือหลายอยู่ถ้าน้ำบ่ท่วมก็ยังสิพอได้ตัดอยู่ดอกครับหญ้า พอได้ตัดอยู่ก็คือสิบ่ท่วมคิดว่าน่าจะบ่ท่วมปีกายนี่ท่วมตั้งแต่กันยาช่วงกันยานะครับ แต่ปีนี้มันก็เออน้ำยังก็ยังบ่ทันหลายปานใดคิดว่าน่าสิบ่ท่วม แต่บ่ท่วมก็ดีครับเพราะว่านี่ครับ แถวป่าเขาแถวเขาแถวนี้ครับปีที่แล้วนี่มันมีปัญหาคือน้ำมันท่วมครับ กลัวหญ้าสิยาวนะครับก็ใช้เวลาหลายเดือนครับงัวควายก็บ่ค่อยได้กินหญ้าครับช่วงนั้น มันก็เลยจ่อยมันก็เลยบ่ได้ สะสมอาหารมาเรื่อยๆมันก็มันก็เลยแบบว่าอาหารบ่พอช่วงนั้นก็ช่วงท้องนำนะครับ มันก็เลยหลังคลอดมันก็เฮ็ดให้ควายจ่อย นะครับเกิดจากการสะสมอาหารบ่เพียงพอครับมันก็เฮ็ดให้ควายจ่อย มันก็เลยส่งผลมาเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นแหละผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจั่งซั้น แต่ก็เออบ่เป็นหยังเพราะว่าผมได้ตัวแม่สามตัวแล้ว <laughs> ผมได้ตัวแม่สามตัวแล้วตอนนี้ก็เจ็ด อ่ะตีไปหกซะกับแม่กับลูกหกตัวแล้วครับ อ่ากะเลี้ยงอีกสองสามปี ก็ได้ผสมแล้วครับรุ่นลูกเพิ่นถ้าตัวนี้ปีนี้ก็ถ้าติดอีกเนาะครับเนาะปีหน้าก็คลอดก็คือว่าสามปีสองสามปีได้สองโตได้ได้ลูกสองชุดจังซี่ ซุ่มนั้นซุ่มลูกชุดแรกก็สิใหญ่ไปส่งปีอีก ปีหน้าอีกสองปีจังซี่ครับ ก็สิได้ผสมจังซี่ ผมว่ามันก็สิหลายขึ้นนะครับถ้าเราอดทนได้เนาะถ้าอดทนได้ ก็โชคดีแน่ครับอีกเรื่องนึงก็คือได้พักหนี้นำนะ อ่ารัฐบาลเขาก็พักหนี้ให้สามปี อ่ะแม่นบ่สามหรือสี่ปีสามปีอ่ะสามปีก็พอละ สามปีมันก็เฮ็ดให้เกษตรกรนะครับหายใจหายคอได้อยู่ดอกนะครับเนาะ ก็คือเฮาซื้องัวซื้อควายจังซี่มาลงทุนไว้นะครับ ถ้าเฮาได้พักหนี้อย่างน้อยมันก็ อ่ะ ได้มีโอกาสหายใจหายคอนะครับให้โล่งขึ้นนะครับ ก็มีหลายๆนักวิชาการเนาะเพิ่นก็บอกว่ามันบางคนก็บ่เห็น บ่เห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยที่จะพักหนี้เพิ่นว่า มาเบิ่งครับต้องมาเบิ่งสภาพเกษตรกรนะครับมันคือมันบางบางเทื่อมันก็นี่แหละครับ คนอยู่ในห้องแอร์นะครับเนาะ คนอยู่ในห้องแอร์คนที่ยึดหลักวิชาการนะครับ บางคนเขาก็บ่ได้มาเบิ่ง มาลงพื้นที่มาเบิ่งเกษตรกรที่เขาที่ตั้งใจนะครับที่ตั้งใจที่แบบสมมุติว่าอย่างกู้เงินมา เพื่อเฮ็ด อ่าโครงการ ที่เฮาตั้งใจไว้อีหลีนะครับกู้เงินมาเพื่อมาเฮ็ดอีหลีนะครับบ่ได้เอาไปเงินไปใช้แนวอื่นจังซี่ เวลาที่แบบคือจั่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ครับมันใช้เวลาเดะครับ มันใช้เวลาบ่แม่นว่าปีสองปีก็สิได้ครับ บางเทื่อคือผสมบ่ติดแต่ถ้าแม่นคนซื้อแบบตัวแม่มา ถ้าซื้อได้คือก้อนเงินถ้าผสมบ่ติดจั่งซี้นี่ครับสามปีสองปีละก็ยังบ่ทันได้ลูกจั่งซี้สิหาเงินไสล่ะครับสิเอารุ่นลูกสิขายลูก มันก็บ่ได้ครับ ก็ต้องนี่แหละครับ อ้าวก็เว้าถึงเรื่อง <laughs> เรื่องกู้เงินกู้หยังไปนำเนาะถือว่าก็ แชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็ต้องลองมาเบิ่งครับเกษตรกรมันบ่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นล่ะครับถามว่า เขาอยู่ได้ก็ญ้อนเงินกู้ นี่แหละครับกู้เงินมาเฮ็ดมันก็ ก็รู้อยู่แล้วว่า อาชีพเกษตรกรนะครับมันบ่ได้ร่ำรวยอิหยังนะครับ ก็ถ้าถ้าบ่เลี้ยงก็จักสิไปเฮ็ดหยังนะครับ ถ้าสิว่าไปเฮ็ดงานในกรุงเทพมันก็คือสิบ่แม่นแล้วล่ะครับ มันก็ เป็นก็คือเกษตรกรเนาะ ก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆ ผมว่ารัฐบาลก็หรือว่านักวิชาการที่เก่งๆนะครับเนาะ ก็ นั่นล่ะครับ ไปหาทางที่ช่วยเหลือเกษตรกรดีกว่าครับ อ่า ให้เกษตรกรปล่อยกู้มาแล้วอ่ะปล่อยกู้ให้เกษตรกรมาแล้วสิเฮ็ดจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด ให้เกษตรกรอยู่ได้นะครับ ก็ต้องมาเบิ่งนะครับบ่แม่นว่า สิมาเว้าแต่ว่าเออบ่ต้องพักบ่ต้องหยังนะครับ แต่คือผมผมกู้มาผมก็เอามาซื้อควายจั่งซี้ล่ะครับ เทื่อสิได้เบิ่งติล่ะครับ ถ้าสมมุติว่าบ่ได้พักหนี้คือจั่งปีกายนี่ครับยังโชคดีนะครับปีกายผมยังมีเงินใช้หนี้ เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดนาเฮ็ดหยังมันก็บ่ได้ดอกครับเฮ็ดนา <laughs> ก็รู้กันอยู่เนาะ น้ำท่วมอีกต่างหากครับปีกายนี่ครับ ถ้าบ่พักหนี้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ เกษตรกรหลายๆคนผมเชื่อว่านี่แหละครับ ก็ต้องท่าให้รัฐบาลเนี่ยครับกู้มาแล้วอ่ะสมมุติกู้มาแล้วมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจั่งซี้รัฐบาลสิช่วยเหลืออิหยังได้แหน่ครับ อย่างน้อยก็ต้องหาช่องทางการขายการตลาดให้เกษตรกรล่ะครับ เกษตรกรก็ มีหน้าที่ผลิตให้นะครับเนาะตามความต้องการนะครับรัฐบาลก็ต้องช่วยผลักดันผลักดันว่าเออ อยากให้เกษตรกรผลิตแนวใดแล้วก็เกษตรกรอ่ารัฐบาลเป็นคน ช่วยเรื่องการตลาดผมว่าแนวนั้นสิดีกว่ากันนะครับสนับสนุนเรื่องเงินกู้เงินหยัง มันก็มาถูกทางอยู่ดอกครับ มาถูกทางอยู่รัฐบาลแต่ว่าปลายทาง มันยังบ่ทันสำเร็จครับ เท่าที่ผมมองเบิ่งเนาะ มันยังบ่สามารถที่จะเฮ็ดให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้นะครับ แต่คนที่รวยก็คือคนที่อ่า นั่นแหละครับมีทุน ทุนนะนะครับ สามารถที่จะนั่นแหละครับบ่อยากเว้าหลายเนาะเกษตรการเกษตรกรรากหญ้าก็ ซ้ำเป็นฐานให้เขาแหละเนาะ อ่าครับ ตามนั้นแหละครับก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับอ่าตามนี้นะครับเนาะ ก็บ่ได้ไปไสครับแต่ว่าบ่ค่อยว่างครับช่วงนี้ <laughs> บ่ได้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ก้อนเงินบ่ทันติดที่ผสมไปแล้วก็มีแตงกวาผสมไปวันที่ห้านะครับเนาะผสมโตครับตัวนี้ ผสมโตพ่อก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เกือบร้อยหกสิบอายุสามปีถือว่าใช้ได้อยู่ผมเห็น ตอนแรกก็มักอยู่ครับกระดูกใหญ่ขาใหญ่พอเขา ถ้าเบิ่งลูกเขานะครับและอีกแตงไทยแต่อ่าก้อนทอง เดี๋ยวก็ต้องบำรุงนะครับบำรุงแล้วก็ เช็คการกับสัตว์ แล้วก็ผสมประมาณนั้นแหละครับของปีนี้ ผมสิให้อย่างหน่อยอ่าก้อนทองกับแตงไทยนี่ ต้องให้ติดภายในปีนี้แหละครับเพราะว่าปีหน้าปลายปีหน้าก็สิได้ลูกอีกเพิ่นลูกอีกชุดหนึ่งเนาะปีที่สองอ่าชุดตัวที่สอง นะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ